สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้เรามาทำอะไรน้องลีโอ
วันนี้เรามาเตรียมพร้อมกับการซ้อมสคริปต์ใหม่ของเราค่ะ
ว้า สคริปต์ใหม่เดือนหน้านะคะ ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลสงกรานต์พี่น้องค่ะ
ต่อ
โอ้ยมีแต่เพลงมวนๆน้องลีโอ เต้นบริยุทธ์บริยอนเลยนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวก็สิมาให้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับว่าในการซ้อมของเขาเนี่ยจะเป็นดังใดแน่นะครับเบิ่งแต่การซ้อมเสียงกับตึมตึมตึมตั้มแล้ว
พี่ลี แมน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ
ไปเลยกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาคุณแดงคุณแดงนั่งเข้าไปน่ะ
ฮะ
นั่งเข้าไป
เปิดตัวแฟนใหม่ครับ
เออ
ของแม่นั่งกับน้องซี่แกมครับ แล้วก็น้องยูริ รอสอบเพลง
รอซ้อมนะครับตอนรับสคริปต์เลย
รอสอบสคริปต์ใหม่ครับผม บอกเลยว่ามันแน่นอน
เอาภาพเป็นบรรยากาศข้างในครับผม
นอนคนจุดเทียนเวียนไว้ผู้หญิงนอนไว้ผู้ชายนอนคน อาบน้ำไปสงขลาน้ำไปซักผ้าที่ป่าวะนัง อาบน้ำไปสงขลาน้ำไปซักผ้าที่ป่าวะนัง อาแป้งให้หน้าขาว อาแป้งให้หน้าขาวน้ำไปชักเบ้าที่กันตังเครื่องยนต์ฮอนด้ากับยามาฮ่ามีอยู่มากมายเครื่องยนต์ฮอนด้ากับยามาฮ่ามีอยู่มากมาย ไปเที่ยวเก็ต ไปชวนน้องไปภูเก็ตแล้วรวมกันที่กันตังโล
ผมหัว บ่มีมาโดนโสดมานานเลยอยากสะสางจากหน่อย รอมาตั้งโดนใจคนมาหักโลกสิเรียกคนที่ใจมักมาหักกัน รอมาตั้งนานกามเทพบ่ทำงานออกแสงสำแดงฤทธิ์เองมักผู้ใดก็สิจีบเองดอกว่า มาพอกันมือนี้ตึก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 หยุดอยู่กับมองมือน้องจ้องมองที่หัวใจ บ่แม่นคนหลอกคนหลอแต่ว่าไอ้จริงใจเป็นไปได้ไหม มาขอกัน
แมวดัง
มีคนจำได้มองมนหน้าหนาว โอดทนไม่ฝน ฝนลาเรื่องแล้วลมหนาวที่คงลืมเศร้าอุบลแล้ว น้อง จะได้มองมนหน้าหนาว โอดทนไม่ฝน ฝนลาเรื่องแล้วลมหนาวที่คงลืมเศร้าอุบลแล้ว น้อง พิเศษสำหรับสาวๆในช่วงนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
หวย
เป็นอย่างอ่ะ
ไปซื้อพิซซ่าพวกพี่บ้า
ตี้
เออ
เป็นจังไดพี่
เป็นตาหนายครับ
มันเป็นจังได
บ่ข่อยไปต่อคิวซื้อ
เออ
แล้วมาแซงคิวข่อยไหม
อืม
เฮ็ดนิสัยแบบโอ้ยบ่ดีครับ
เตี้ย
ผมไม่เห็นหน้าเพิ่นเพิ่นแซงเสียหลายๆดอกเพิ่นยังเสียทางมาหลายนี่ล่ะ
บ่
ตัวน้อยๆดอกคอรออยู่
อีหลีบ่
แต่ประเด็นก็ยังมาแซงคิวกันอยู่
เจะรู้จักเราว่าชื่อกูชินจัง
บ่หุ่นจักได้หรอผู้ใดเป็นผู้จัง
แม่นบ่
ลักษณะจัง
ข่อยแต่หุ่นหวยข่อยก็เลยได้ไปซื้อนี่หมูกรอบมากินแทนนี่
เออ
เอาอันนี้พิซซ่าจะเอามาได้ใส่นี่
ข่อยก็ซื้อมาตลาดตัวไปขออยู่วัดหลวงพ่อแล้วเสียเป็นอยู่บ่
บ่
กินแม่
สั่งซื้อมาฝากแล้วว่าให้กิน
บอกครับพี่
แมนเกรงใจอยู่บ่เรื่องไหน
เกรงใจแล้วแม่เกรง
บ่
เกรงใจเกรงใจแม่
เอาสั่น
ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจกันบ้าง
ไม่ต้องเกรงใจเนาะโอเค ไปปูนเฮาหนี
ไม่ต้องเกรงใจ
บ๊ายบาย
หรอกกินเลยพี่หนุ่ม
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับเกรงใจ
เออ ไปเฮาหนี ไปกันเด้อ
เกรงใจมาก